สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีค่อยบอกเจ้าแล้วสิ โอเคครับ FC ครับ วันนี้ก็มีข่าวด่วน นะครับ มีข่าวด่วน ก็อันนี้ด่วนจริง ด่วนจริงแล้วก็ วันนี้นะครับ ก็จะมาพูดนะครับ ซึ่งมี อดีตคนที่เคยเสียเงินให้กับเจ้าปี้ดีกว่าในฐานเรื่องนี้อ่ะ สายตรงมาหาผม <coughs> ได้การแล้วครับ ได้การแล้ว คืออย่างนี้สิครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อัจฉริยะนิยาย เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติขึ้นมา ท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่สาม กะผมไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ล่าสุดนะครับ อดีตคนรักของเจ้าปี้ในนิทานเรื่องนี้ในวัย60 ฝ่าถึง70ได้มีการสายตรงมาหาผมได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ผมฟังหมดทุกอย่าง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทุกท่านจะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ แต่เขาบอกให้ผมปิดชื่อเขาไว้ แล้วก็ ไม่อยากให้เอาคลิปเสียงมาเปิด ถ้าไม่จำเป็น นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ ผมออกมาเกริ่น ให้กับเจ้าปี้ ฟังก่อน นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขู่ ซึ่งมีหญิงปริศนาในสายตรงมาหาผม ซึ่งค่อนข้างเสี่ยงที่จะมีอายุ นะครับ โทรมาเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น ในช่วงที่ คุยกัน คบกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน เรื่องมันจับใต้จนชนตออยู่ตรงนี้ FC ครับ ผู้หญิงนะครับ คนนี้นะครับ ได้รับสารภาพกับผมหมดแล้วว่า อันนี้เขาไม่โทษใคร เขาอยากให้เรื่องนี้เป็นวิทยาทาน ให้ระวังคนประเภทนี้เอาไว้ กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ ได้มีหญิงชราคนหนึ่ง อายุก็ ย่าง60 ฝ่าเกือบ70ได้มีการหลงรักเจ้าปี้คนหนึ่ง ที่วางตัวว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจ มีธุรกิจมากมาย คำพูดคำจาหน้าโซเชียลกับหลังโซเชียลค่อนข้างที่จะแตกแยกกัน ค่อนข้างที่จะคนละเรื่องกัน หน้าโซเชียลดูเกรี้ยวกราดดูมีพิษมีภัย แต่หลังโซเชียลกับบรรดาผู้หญิงที่เจ้าปี้ หลอกหรือครบนั้น นะครับ อ่ะมาต่อกันสิครับนะพอดีจะไปทำธุระ เราจะไปหาคนสำคัญของเจ้าปี้ คืออย่างนี้ครับสิครับหน้าโซเชียลกับ หลังไมค์เนี่ยบุคลิกจะต่างกันเลย หน้าโซเชียลเนี่ยเป็นคนที่พูดเนี่ยนะครับนะ บางครั้งก็เป็นสุขุม บางครั้งก็ดูโหดร้ายดูไม่ใช่ แต่หลังบ้านนี่เป็นสุภาพบุรุษนะครับพูดจาอ่อนหวานมีหลักการในการพูด จนทำให้ผู้หญิงหลายคนน่ะ หลงคลั่งไคล้ในคารม จนบางคนเนี่ยนะครับเสียเงินเสียทองไป แต่ตรงนี้มันโทษใครไม่ได้นะครับผู้หญิงคนนี้ได้สารภาพกับผมเองว่า อันนี้ป้าไม่ได้โทษใครนะ คือป้าให้เขาเองป้าให้เขาโดยเสน่หา แล้วก็มีผู้หญิงหลายคน ที่ให้โดยเสน่หาเหมือนที่ป้าโดน นะครับ เหมือนที่ป้าโดน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ป้าคนนี้นะครับได้ยอมที่จะโทรมาหาผม แล้วก็ได้มีการพูดคุย นะครับแล้วผมก็ยืนยันได้เพราะว่าแกพูดข้อมูล ในเรื่องของเจ้าปี้เนี่ยได้แม่นแล้วก็เป๊ะทุกเหตุการณ์ เป๊ะมาก คืออย่างนี้ ผู้ชายคนนี้นะครับใช้คารมหลอกว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจต่างๆนานาเพื่อที่จะ หลอกลวงต่างๆนานา นะครับเพื่อที่ใช้คารมเนี่ยในการวางตัวของเจ้าปี้เนี่ยหลอกเงินผู้หญิงหลายคน หลอกยังไงล่ะครับ บางทีก็ใช้คำพูดใช้คำจา เพื่อหว่านเสน่ห์จนทำให้ยายเหล่านี้หลงคลั่งไคล้ โดยการที่บางครั้งก็เสียเงินเสียทองให้เอง แต่อันนี้บางทีนะครับมันก็ต้องโทษผู้หญิง วันนี้ครับยายคนนี้นะครับป้าคนนี้ได้โทรมาหาผมว่าป้าโทษตัวเองนะป้าไม่โทษใคร แต่ป้าอยากให้เป็นวิทยาทานว่าผู้หญิงหลายคนที่กำลังหลงคารมของเจ้าปี้อยู่ ให้ระวังมันจะพูดจาหวาดล้อมพูดจาดี พูดจาให้น่าเชื่อถือ พูดจาว่าหวาดล้อมหวาดเสน่ห์เหมือนยอดอะเหมือนใช้คำยอด นะครับผมก็ยังงงว่าไอ้พูดจีบไอ้เจ้าปี้นี่แม่งหลอกขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมผู้หญิงไปหลงคารมอะไรมันนะครับ ก็ไม่เข้าใจเลย <coughs> ก็ไม่เข้าใจเลย นะครับ แล้วเรื่องของเรื่องนะครับ มันมีการสนทนากัน กับยายป้าคนนี้ นะครับซึ่ง ป้าคนนี้นะครับได้บอกว่าเอาไว้ยามจำเป็นนะ ให้ผมเนี่ยใช้คลิปนี้ในยามจำเป็น ในยามที่ โดนมันโจมตีหนักๆให้ใช้คลิปนี้ เอาไว้เปิด ในยามจำเป็น นะครับแล้วก็แกก็ได้มีการส่งคลิปเสียงมาซึ่งคลิปเสียงนี้มีการสนทนากัน ในกลุ่มหนึ่ง ในวงปาร์ตี้หนึ่ง ซึ่งมีเสียงหลายคนเนี่ยนะครับอยู่กันด้วย นะครับแล้วมันมีที่มาที่ไปของคลิปที่บอกว่า คำพูดที่บอกว่า ลุงช่าง ไม่เคยเห็นหัวใคร ไม่เคยให้เกียรติใคร เป็นคนที่ แม้แต่ผม เขาก็ยังไม่ให้เกียรติ ในช่วงระยะเวลา ที่ผมหายไป เขาก็ ไม่เคยถาม แล้วก็ ไม่เคยพูดถึงแต่ กลับไปพูด ในไลฟ์สดว่า ลุงช่าง ไม่รู้จักเจ้าปี้เป็นการส่วนตัว ไม่มีการ ไม่สนิทกัน รู้จักแต่ทางโซเชียล เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกน้อยใจ นะ ถึงพฤติกรรมต่างๆ ผมไม่เอาแล้วผมขอถอนผมขอถอย ใครจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ ผมไม่เอาแล้วผมขอถอย ซึ่ง FC ครับมันมีคลิปนี้ ออกมา <coughs> นะ แต่ผมเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น ผมพูดแค่นี้ก็น่าจะรู้แหละนะว่ามันคือคลิปอะไร เนาะมันน่าว่ามันคือคลิปอะไร ผมไม่อยากพูดมากหรอก นะครับแต่วันนี้ผู้หญิงคนนี้ป้าคนนี้ได้คุยละเอียดกับผมไว้เยอะ ซึ่งบางทีผมฟังข้อมูลตรงอื่นมามันก็ไม่ใช่นะ มันก็ไม่ตรงนะคือพูดง่ายๆคือผู้หญิงทุกคนเนี่ย ให้ ไอ้เจ้าปี้ ให้โดยเสน่หาเองที่ผมฟังมานะครับ เท่าที่ผมฟังมานะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับให้เจ้าปี้โดยเสน่หาเอง นะครับเพราะอะไรครับเพราะเจ้าปี้เนี่ยใช้คำพูดเนี่ยหวาดล้อม นะ ใช้คำพูดจา ไพเราะเพราะพริ้ง จนทำให้สาวสูงวัยเนี่ยหลงคารม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ ผมออกมาพูดเนี่ยนะครับ เตือนผู้หญิงหลายๆคนที่ยังหลงเป็นเหยื่อของเจ้าปี้ในนิทานเรื่องนี้ ให้ถอยออกมาซะ นะครับ แล้วผมก็ได้รู้ข้อมูลอะไรมาเยอะ โปรดติดตามตอนต่อไป นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องมโนขึ้นมาเอง เรื่องสมมุตินะ เรื่องสมมุติแล้วกัน นะครับ ก็ขอบคุณ ป้าด้วยที่แชร์ประสบการณ์ชีวิต แต่ป้าแกก็ไม่อยากจะอะไรมากมาย ป้าแกก็มีผัว มีลูก แกก็ไม่อยากจะให้มันเป็นประเด็น เดี๋ยวมันจะทำให้ครอบครัวเดือดร้อน เราก็ต้อง save ป้าแกด้วย นะครับ ต้อง save ป้าแกด้วย นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นก็ โปรดติดตาม คืนนี้ว่า เจ้าปี้จะออกมาแบบไหน นะครับ แต่ผมเชื่อว่า เจ้าปี้อ่ะไม่กล้าผมหรอก นะ แต่คนอื่นเนี่ยอาจจะโดน นะครับ โอเคนะครับ